อนี่เอาแว่นฉันมาหรือเปล่าเนี่ยแว่นฉันนี่แว่นแม่ฉันหรือเปล่า
อะไร ไม่ใช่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 เลย
เอาไม่ใช่เหรอ
หาแว่นอะไร
เอาแล้วแว่น
หาแว่นอะไร
แว่นฉันไปไหนอะ
หาแว่นอะไร
เออนั่น
นุ่นเปล่าพี่โจ
แว่น
ไหนอะ
แว่นสีอะไร
สีชมพู
สีชมพู
เออ
เออ
แต่แต่หน้า
ก็เป็นลายใสๆใช่ป่ะ
หน้าพัดลมเปล่าเหมือนเห็นอยู่หน้าเหมือนเห็นอยู่หน้าไอ้นั่นพี่โจพี่กรณ์เนาะ
ใช่ ตรงไหนวะ
นะอยู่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 
โอ๊ยอย่ามายุ่งหาแว่นตาน่ะหาตั้งนานแล้วอะ นี่มันไปอยู่ไหนเนี่ย
พี่โจ
ฮะ
เหมือนเหมือนเห็นอยู่
ฮะ
ไม่ไม่ไม่พี่ลองเดินไปดูหน้าทีวีพี่ลองเดินไปดูหน้าทีวีเหมือนเหมือนผมเห็นจะวางอยู่ตรงนั้น
เออ เออ
จริงอะ อยู่ไหนอะ
มีไหมมีไหมพี่
มีป่ะ
ไม่ม
มีป่ะ
ี
เออเมื่อเมื่อสักเมื่อสักพักเนี่ยผมเห็นมาแวบอยู่ตรงเนี้ยตรงโต๊ะเนี่ยอันนี้ใช่นี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่นี่มันแว่น
เหรอ
เล่นน้ำสีชมพูอ่ะ
สีชมพูใช่ไหม
อืม
เหมือนเหมือนอยู่ในตู้
ใสๆใช่ไหม
ใช่
เย็นพี่กรณ์
อะ
เหมือนอยู่ในตู้เย็น
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าพี่โจลองไปดู
เออเห็นมาแวบในตู้เย็นป่ะ
เหรอโอ้
ใครจะ
ใช่
ยแต่เอามาไว้ในตู้เย็นเหรอ
อืมใช่ใช่
โอ๊ย
ใช่ใช่เห็นไหมเจอป่ะ
ไม่เจอไม่มีอืม ที่ไหนนะ หัวเราะอะไรกัน ฮะหัวเราะอะไร
อะไร
หัวเราะอะไรที่อยู่บนหัวนะ
มึนหัว
เออ เออ
โอ้ย
ตายแล้ว
ทำไมมันขี้ลืมอย่างนี้นะ ตายฉัน